ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ ซื้อจริง จ่ายจริง สวัสดีครับผมเจ้าของช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ ช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์และอนาคต อาจเป็นช่องที่ รับซื้อและขายเหรียญกษาปณ์สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮะประเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะพรชัยจะพา เอฟ ซี เนี่ยมาเปิดกล่องนะฮะมาเปิดกล่องซึ่งภายในบรรจุเหรียญนะฮะซึ่งภายในบรรจุเหรียญโอ้โหต้องบอกว่ามากันแบบสองกิโลครึ่งเลย เอฟ ซี นะฮะน้ำหนักเยอะมากเลยนะฮะวันนี้ขึ้นปกคลิปไปว่าเหรียญเด็ดใช่ไหมเอ่ยเหรียญเด็ด เปิดกล่องรับซื้อเหรียญจะมีเหรียญเด็ดไหมจะมีเหรียญหายากไหมจะมีเหรียญที่รับความนิยม ไหม เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูเหรียญในกล่องกันนะ เอฟ ซี จะเห็นว่านะฮะ ทางหน้าจอหน้าอาจานหน้ากล่องมันเนี่ยจะเป็นชื่อของประปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะเพราะว่า เอฟ ซี บางทีนักสะสมที่ส่งเหรียญมาเนี่ยเขาส่งมาช่องหลักๆเดิมๆก็คือช่องประปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะแต่ว่าบางทีช่องของประปาไม่ว่างนะฮะประปาก็จะให้ช่องของพรชัยซื้อขายเหรียญซึ่งเป็นช่องน้อง นะฮะมาเปิดกล่องแทน โอเคเนาะ เอฟ ซี ช่องของปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณแล้วก็ช่องของพรชัยซื้อขายเหรียญฮะเป็นช่องพี่ และช่องน้อง ปปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณแล้วก็ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญฮะนะช่องพี่ช่องน้องอืมต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งสองช่องนี้ เอฟ ซี สามารถที่ จะส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาได้ทั้งสองช่องเลยนะฮะโอเคเนาะถ้าส่งมาทางช่องของพรชัยก็ เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรือไม่ก็ส่งมาช่องพรชัยใช่ไหมก็ส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ ใครดูแล้วไม่เข้าใจอะไรยังไงนะฮะก็สามารถรีคลิปกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่า อาจจะงงนิดนึงใช่ไหมเออช่องของพรชัยแล้วก็ช่องของป่านั้นเป็นช่องพี่ช่องน้องใช้เจ้าของคนเดียวกันนะโอเคเนาะ ฝากกดติดตามช่องพรชัยซื้อขายเหรียญด้วยหากท่านมีเหรียญต้องการส่งขายนะ เอฟ ซี โอเคเนาะจะยกรูปโปรไฟล์ออกนะหลังจากนั้นเราจะเปิดกล่องนะจะเปิดกล่องดูเหรียญกันอืมดูซิว่าในกล่องนี้ นักสะสมท่านนี้ส่งมานะจะเป็นเหรียญอะไรกันแน่นะฮะจะมีเหรียญเด็ดตรงตามที่ขึ้นปกคลิปไปไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็ทำความรู้จักกับเจ้าของช่องกันก่อนเนาะสวัสดีครับคุณกรณ์กรณัฐพลใช่ไหมเอ่ยนะฮะก็เป็น เอฟ ซี อ่าแถวอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี นะสวัสดีเจ้าของกล่องด้วยเนาะเออเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันไปดูเหรียญกันไปดีกว่านะฮะแอนแอนปึ้ม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรกันเอ่ยอันนี้จะเป็นอ่า ใบรายการละเอียดมากเลยนะก็ทำใบรายการเหรียญมาเลยเนาะเดี๋ยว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 ดูก่อนว่ามีเลขบัญชีธนาคารอะไรเขาไหมอ๋อมี เอฟ ซี ฮะนะอืมก็คงไม่ต้องดูแล้วหลักงั้นนะเออเนี่ย เอฟ ซี ฮะ เขาจะมีใบรายการเหรียญเขียนมาแบบนี้เลยเห็นไหม ประมาณนี้นะ เออ เอฟ ซี ไม่ต้องเขียนมาอย่างนี้ก็ได้นะถ้าไม่มีเวลาอย่างนักสะสมท่านเนี้ยอืมเขาอาจจะมีเวลาเขาก็เลยเขียนรายการมาประกอบอะไรประมาณน่ะนะก็ถือว่าดีมากเลยนะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญในกล่องกัน จะเทออกเลยไหม เอฟ ซี เทเลยเนาะเออเทออกจากกล่องกันอ่ะหนึ่งสองสามปึ้ม โอ้โห เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยนะ จะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยจะมีเหรียญเด็ดตามที่พูดคุยกันไว้ไหมเอ่ยนะเออมาดูซิจะมีไหมนะจะหน้าแตกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะเราดูกันไปเรื่อยๆ เอฟ ซี เนาะเราดูกันไปเรื่อยๆก่อนเลยนะอืมก็ยังไงดี ประเดี๋ยวจะจะมืดนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพรชัยเนี่ยจะเอาออกแล้วก็ใช้พื้นสีแดงดีกว่านะใช้พื้นสีแดงกันดีกว่าเนาะเออประมาณนี้อึ๊บยกแผ่นออกก่อน เอฟ ซี อ้าวฮึบ เออตรงนี้เผื่อจะเห็นได้คมชัดกว่าไหมจะสว่างกว่าไหมนะโอเคเนาะมาก็ได้ละมากันหลายชิ้นเลยนะเออได้มากันหลายชิ้นเลยใครมีเหรียญต้องการขายให้ติดต่อมานะโอเคเนาะเรามาดูเหรียญชิ้นแรกกันเลย เอฟ ซี นะเรามาดูเหรียญชิ้นแรกกันเลยก็ ชิ้นแรกนะฮะรับซื้อฮะนะรับซื้อสำหรับเหรียญ สำหรับเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกนะฮะเออนะใครมีติดต่อมา ใครมีติดต่อมาทุกวาระเลยสำหรับห้าสิบบาทที่ระลึก นะเป็นเหรียญกษาปณ์สมัยรัชกาลที่เก้านะประมาณเนี้ยอืมใครมีติดต่อมานะเออใครมีติดต่อมาช่อง พรชัยรับซื้อทั้งหมดเลยนะ เอฟ ซี รับซื้อทั้งหมดเลยจะดึงภาพไกลนิดนึงนะเออจะดึงภาพไกลนิดนึงเพราะภาพไม่โฟกัสเนาะอืมห้าสิบบาทที่ระลึกฮะรับซื้อทุกวาระ นะรับซื้อทุกวาระทางด้านราคาบางทีพรชัยจำไม่หมดนะฮะแต่ว่ารับซื้อตามท้องตลาดเหรียญอยู่แล้วแหละนะแต่แจ้งไว้ก่อนนะฮะเหรียญที่ระลึกเนี่ยเดี๋ยว เอฟ ซี มาดูกันว่าทำไมราคาจึงไม่เกินหน้าเหรียญเหรียญละหมื่นละแสนนะ เอฟ ซี เพราะเขาผลิตออกมาเยอะนะอย่างชิ้นนี้ล่ะ นะอย่างชิ้นนี้ล่ะมาดูซิใช่เหรียญที่ระลึกไหม นะ มาดูกันซิ ให้ เอฟ ซี สังเกตดูนะฮะนะอืมเหรียญที่ระลึกเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะจะราคาไม่ค่อยแพงอันนี้ใช่ไหมเอ่ย อันนี้ยังไม่ใช่นะฮะอ๋ออันนี้เป็นเหรียญ อืมนะฮะทำมาเสี่ยงดีเลยอึ๊บเปิดนิดนึงเปิดแล้วดูพร้อมกันเลยเนาะอันนี้น่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท เอฟ ซี นะฮะจะเป็นน่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยเนาะเออดูทีละชิ้นนะฮะดูทีละชิ้นอันนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึก เอฟ ซี ตรงหน้าจอไม่เอ่ยนะฮะหนึ่งบาทที่ระลึกใครที่มีนะฮะเราจะดูกันอย่างนี้เลยนะ เอฟ ซี นะดูกันอย่างนี้ หนึ่งบาทที่ระลึกใครที่มีนะฮะรับซื้อกันทุกวาระเลยนะฮะ รับซื้อกันทุกวาระเลยนะแต่แจ้งนะฮะหนึ่งบาทที่ลึกสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทที่เนี่ย เอฟ ซี ราคาเหรียญที่ระลึกเนี่ยราคาก็จะไม่แพงนะเพราะว่าเขาเป็นเหรียญที่ยังหาพบเจอกันได้ง่ายแต่ช่องของพรชัยก็ยังช่วยรับซื้อถึงแม้ว่าราคาจะเกินหน้าเหรียญไม่มากนะ เอฟ ซี ดูนะฮะนะจะให้มีราคาเหรียญละเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนฮะ เอฟ ซี เนี่ยนักสะสมท่านนี้เขาส่งมาเห็นไหมดูดูจากตรงนี้เป็นหลักฐานเลยนะฮะนะถ้าผลิตออกมาเยอะๆแต่ละวาระขนาดเนี้ยให้สันนิษฐานเลยว่าราคาซื้อเกินซื้อขายเกินหน้าเหรียญเนี่ย เอฟ ซี ยังไม่สูงนะเออบางพื้นที่เขาอาจจะยังไม่ซื้อแต่ช่องของพรชัยนั้นนะเรารับซื้อนะเพราะว่าเราเรายังเป็นช่องเล็กๆอยู่อืมก็รับซื้อเหรียญที่มีการผลิตมากหาง่ายบ้างเลยมากประมาณ เอฟ ซี เนาะหนึ่งบาทที่รับซื้อทุกวาระเลยนะย้ำตรงไม่ผ่านการใช้งานนะอืมถ้าผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ราคา ราคาเขาไม่แพงก็ถูกมากนะฮะเออแต่ว่าใครมีผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานอะไรยังไงก็ส่งให้แอดมินตรวจสอบให้นะไปคุยกับแอดมินแล้วเขาจะช่วยรับซื้อได้เหรียญละกี่บาทนะสำหรับหนึ่งบาทที่ผ่านการใช้งานแต่ย้ำนะรับหลักๆก็คือไม่ผ่านการใช้งานโอเคนะผ่านไปสองรายการแล้ว นะพรชัยทำรายการเร็วเกินไปไหมไม่เร็วนะเนาะเพราะเหรียญค่อนข้างจะเยอะกว่าจะบรรยายเสร็จนะหลังจากนั้นมาดูชิ้นนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวนะมาดูชิ้นนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยวางไว้แอนแอนอ่ะอึ๊บนะ ตรงนี้อ่าน่าโอ้เป็นเหรียญสิบบาทสองสี่ทึกใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ เอฟ ซี อันนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทสองสี่ที่ลึกนะฮะประมาณนี้ โอเคเนาะนะพรชัยจะเปิดแค่นี้นะเออนะเดี๋ยวให้ดูกันทีเดียวยกให้ดูเลยนะประมาณเนี้ย เอฟ ซี เหรียญที่ระลึกนะยังคงต้องย้ำกันเสมอว่าราคาเขาไม่สูงนะเพราะหลายคนหลายท่านยังเข้าใจผิดนะเนี่ย เอฟ ซี ดูเขาส่งมานะนะถือว่าโชคดีนะ เอฟ ซี ทุกวันเนี่ยตลาดเหรียญก็ยังยังรับซื้อเมื่อก่อนไม่ได้รับซื้อกันเท่าไหร่นะอืมตอนนี้ก็มีช่องพี่ช่องน้องแล้วก็ช่องของของพรชัยนะฮะเออมาประกาศรับซื้อเหรียญที่ระลึกกันนะถึงแม้ว่าราคาจะไม่สูง เอฟ ซี ก็ดูให้เข้าใจด้วยเนาะอันนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทสองสี่ที่ลึกเห็นไหมฮะอืม สิบบาทสองสี่ที่ลึกเนี่ยได้กันมาหลายวาระ แต่ละวาระเห็นฮะส่งมาสิบเหรียญเอ่ยห้าเหรียญเอ่ยสิบกว่าเหรียญเอ่ย นะถ้าเหรียญส่งมาเยอะๆแบบนี้ เอฟ ซี ราคาก็จะไม่สูงก็มีบางวาระราคาสูงก็มีนะนะพรชัยจะพูดภาพรวมไปเลยนะสำหรับเหรียญสิบที่ระลึกสองสีโอเคเนาะอืมก็มีวาระเด็ดด้วยได้ด้วยเหมือนกันนั่นแหละเออนะฮะอืมอย่างตรงเนี้ย เป็นสิบบาทสองสีที่ระลึกดูคร่าวๆแค่นี้ก็พอเนาะเออประมาณนี้นะฮะ สิบบาทสองสีที่ลึกใครมีติดต่อมานะฮะไม่ผ่านการใช้สวยๆอย่างนี้เลยเนี่ยนะดูจากภาพนะเออ นะดูจะมีผ่านการใช้บ้างเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเอาง่ายว่าสิบบาทสองสี่ที่ลึกนะรับซื้อทุกวาระไม่ผุไม่ก่อนไม่สนิม ถ้าผุก่อนสนิมแล้วเรารับแลกเท่าหน้าเหรียญพูดกันง่ายๆแบบนี้เลย เอฟ ซี ฉะนั้นรักษาสภาพผิวเหรียญไว้ดีนะฮะเพราะเหรียญเนี่ยมักจะขึ้นสนิมแดงสนิมเขียวเร็วถ้าเรารักษาไว้ไม่ดีโอเคเนาะอ่ะวางไว้นะมีวาระเด็ดด้วยแต่ว่าเดี๋ยวป้าปาทำคลิปสั้นให้ดูนะคลิป short ถ้ามีวาระเด็ดตรงเนี้ยนะเออก็ถ้าเป็นวาระเด็ดราคาเขาก็จะสูงเกินหน้าเหรียญอย่างเอเปกกับคุดใช่ไหมตรงนี้เหมือนจะได้เอเปกมาด้วยแต่ว่าเป็นไร เอฟ ซี ไปไปกันเรื่อยๆเลยเนาะอืมรับซื้อทุกวาระฮะสิบบาทสองสี่ที่ลึก ต่อเลย เอฟ ซี เหรียญค่อนข้างเยอะแล้วต่อเลยนะชิ้นนี้จะเป็นอะไรเอ่ยเนี่ยเป็นยี่สิบบาทใช่ไหมอืมอันนี้จะเป็นยี่สิบบาทที่ลึก นะฮะรับซื้อกันทุกวาระเลย ใครมีติดต่อมานะฮะรับซื้อทุกวาระเลยไม่ผ่านการใช้งาน นะฮะรับซื้อทุกวาระเลยยี่สิบบาทที่ลึก เออมาหลังจากนั้นดูอะไรกันต่อมาดูชิ้นนี้ต่อเลยนะฮะ เอฟ ซี ทำในการเร็วเลยนะบอกแค่ว่ารับซื้อก็พอละมั้งเนาะบอกแค่ว่ารับซื้อก็พอละนะ หลังจากนั้นฮะอ่ามาดูที่ลึกกันก่อนดีกว่าเนาะอันนี้เอ่อ อืมอันนี้จะเป็นเหรียญห้าสิบบาทใช่ไหมใช่ฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญห้าสิบบาทที่ลึกนะสมัยรัชกาลที่ที่เก้ามั้งเนี่ยเออรัชกาลที่เก้าที่สิบ อันนี้เป็นของรัชกาลที่สิบนะฮะใครมีติดต่อมานะฮะ นะใครมีติดต่อมาสำหรับเหรียญอ่าห้าสิบบาทสมัยรัชกาลที่สิบแล้วก็รัชกาลที่เก้าด้วยรับซื้อกันทุกวาระเลยนะฮะนะแต่เขาจะเกินหน้าเหรียญไม่มากเหรียญที่ลึกเนี่ยจะไม่เหมือนเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญหมุนเวียนเหรียญโบราณนะฮะอืม ประมาณนั้นเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันเนาะวันนี้ดูแค่รับซื้อไม่รับซื้อไปก่อนดีกว่ารายละเอียดราคาไปคุยกับแอดมินเอานะฮะ อ่ะห้าสิบบาทที่ลึกวางไว้ด้านบนก่อนปุ๊บเห็นไหมเอ่ยน่าจะเห็นอยู่มั้งเนาะ หลังจากนั้นนะฮะจะเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญ กระแสมาแรงเลยใช่ไหมช่วงเนี้ยเหรียญพระราชินีพันปีหลวงของเรานะเออใครมีติดต่อมานะฮะนะแต่ช่องของพรชัยเนี่ยยังรับซื้อแบบปกติธรรมดานะฮะอืมนะเมื่อก่อนเนี่ยราคารับซื้อเข้าเท่าไหร่เนี่ยก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะเพราะว่าปายังไม่ปรับราคาตามตามวงการช่วงนี้นะฮะใครมีติดต่อมาเนาะห้าบาทที่ระลึกพระราชินีพรมมวยประมาณนี้นะฮะ ใครมีติดต่อมาเดี๋ยวรายละเอียดอะไรยังไงเดี๋ยวเข้าไปคุยกันกับแอดมินด้วยนะเดี๋ยวพรชัยจะสั่งแอดมินไว้นะฮะโอเคเนาะอ่ะหลังจากนั้นอันนี้คืออะไรกันเอ่ย ชิ้นนี้จะเป็น อ๋อเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกนะเอออันนี้น่าจะเป็นสมัยรัชกาลที่ อันนี้ของรัชกาลที่สิบนะฮะเออ นะด้านหน้าเป็น พระราชินีพันปีหลวงนะเออประมาณเนี้ยใครมีติดต่อมานะฮะนะ คำว่าเหรียญที่ลึกใช่ไหมใครมีติดต่อมานะใครมีติดต่อมาชิ้นนี้ล่ะ อ๋อชิ้นนี้ก็ใช่เป็นวาระเดียวกันนะเป็นวาระเดียวกัน อ่ะประมาณนี้ยี่สิบบาทที่ระลึกอันนี้เป็นของสมัยรัชกาลที่สิบ ใครมีติดต่อมานะฮะ โอเคเนาะภาพจะมองมองนิดนึง เอฟ ซี แต่ว่าคงจะพอมองเห็นนะเวลาพรชัยเปิดกล่องนะฮะเออถ้าเกิดเหรียญเยอะๆเนี่ยพรชัยจะรีบแต่ เอฟ ซี ฟังเอาก็แล้วกัน นะฮะรับซื้อไม่รับซื้อ นะจะบอกกำกับไปเลยเนาะอ่ะวางไว้ หลังจากนั้นตรงนี้อะไรกันเอ่ย อันนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทใช่ไหมห้าบาทที่เรียกกาญจนาภิเษกเนี่ย เดี๋ยววางไว้ก่อนได้มากี่ชิ้น อืมได้มาชิ้นเดียว นะอันนี้เป็นเหรียญ ห้าบาทที่เรียกกาญจนาภิเษกนะฮะ เออก็ผลิตออกมาเยอะแต่ว่าถ้าใครมีแบบไม่ผ่านการใช้งาน ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะติดต่อมาอืมเราก็ช่วยรับซื้อแต่ราคาเกินหน้าเหรียญน้อยมาก ยังย้ำเสมอยังกล้าย้ำนะฮะ สำหรับเหรียญที่ระลึก นะแต่ละชนิดราคาไอ้เจ้นะเขาจะราคาไม่แพงเท่าใด นะเพราะเขาผลิตออกมาเยอะเห็นไหมเนี่ยนักสะสมชนิดส่งมาท่านเดียวเนี่ย นะถ้านับรวมจำนวนชนิดราคาเนี่ยโอ้โหปาเข้าไปเป็นร้อยสองร้อยเหรียญละมั้ง นะฉะนั้นให้ เอฟ ซี ดูให้เข้าใจว่าคำว่าเหรียญที่ระลึก นะราคาก็จะไม่ค่อยสูงแต่ว่าเราก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนหมุนเวียน เกินหน้าเหรียญกันนั่นแหละโอเคเนาะห้าบาทกาญจนาภิเษกไม่ผ่านการใช้งาน นะรับซื้อไปตกลงราคากับแอดมินช่วยเอาเนาะหลังจากนั้นเอ๊จะมีเหรียญเด็ดเหมือนขึ้นปกคลิปไปไหมเนี่ย <laughs> นะเรามาลุ้นที่เหลือกันเนาะ อืมอันนี้ก็ยังไม่ใช่เหรียญเด็ดเลย เอฟ ซี นะอันนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์เอาละอันนี้ก็ยังไม่ใช่เหรียญเด็ดรับซื้อไหมหนึ่งบาทเรือหงส์ เอฟ ซี ดูตรงนี้เลยเนาะนะฮะ รับซื้อนะฮะหนึ่งบาทเรือหงส์ ผ่านการใช้งานแล้วนะฮะเออก่อนหน้านี้ช่องพรชัยรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ยผ่านใช้นะ แต่ถ้าไม่ผ่านใช้ เอฟ ซี ก็ราคาเหรียญละสี่บาทห้าบาทยังไม่เกินหกบาทใครมีติดต่อมา หนึ่งบาทเรือหงส์นะ ไม่ผุไม่ก่อนไม่สนิม ผ่านการใช้งานปกติรับซื้อเหรียญละสองบาทไม่ผ่านการใช้งาน สี่ ห้าไม่เกินหกบาทแต่ถ้าขอบบินมากๆสนิมแดงสนิมดำเจาะอย่างนั้น เอฟ ซี เราอาจรับแลกรับแลกเท่าหน้าเหรียญหรือไม่ก็อาจจะไม่รับซื้อเลยนะถ้าขึ้นสนิมเยอะๆโอเคเนาะ วางไว้ ต่อมานะต่อมาอันนี้จะเป็นหนึ่งบาทหลังวัดใช่ไหม น่าจะใช่ เอฟ ซี อ่ะอันนี้เป็นหนึ่งบาทหลังวัด อืม หนึ่งบาทหลังวัด เอฟ ซี ถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ช่องพรชัยรับซื้อเหรียญละสองบาทเท่ากับเรือหงส์ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็สี่ ห้าไม่เกินหกบาท นะเรารับซื้อ ถึงแม้ว่าจะผลิตเยอะนะทางเราก็ยังช่วยรับซื้ออยู่แต่ก็ต้องติดตามด้วยนะฮะต้องติดตามด้วย นะว่าช่องของพรชัยจะรับซื้อใช้เวลาระยะระยะเวลานานแค่ไหนเพราะเหรียญเขาผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะแต่ช่องพรชัยก็พยายามนะจะช่วยประกาศรับซื้อกันถึงแม้ว่าราคาจะไม่แพงเกินหน้าเหรียญเนาะเกินหน้าเหรียญเล็กน้อย จะเจอเหรียญเด็ด นะเหมือนเขียนขึ้นหน้าปกคลิปไว้ไหม จะหน้าแตกไหม เอฟ ซี ชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นนี้จะเป็นเหรียญอ่าอันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง นะเนื้อทองแดงโอเคเนาะอืม อันนี้จะเป็นเหรียญทองแดงนะนักสะสมก็ติดมาเห็นไหมเออทางเราก็ช่วยรับซื้อเนี่ยนะเราช่วยกันหลากหลายเลยนะหลังจากนั้น อันนี้จะเป็นอะไรกันเอ่ย เดี๋ยวชิ้นนี้ก่อนนะนี่คือเหรียญอะไรเพราะก็ใส่มากับตรงนี้นะอันนี้เป็นเหรียญ หนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดิน ไม่น่าจะมีความพิเศษอะไรนะดูจากตาเปล่า เนาะไม่น่าจะมีความพิเศษอะไรเอาละใส่ถุงไว้เนาะเดี๋ยวแอดมินก็ไปจัดการต่อจากพรชัยเอง มาหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ เหรียญเด็ดในคลิปนี้ จะมีอยู่เหรียญหนึ่ง นะเออมาดูกัน ครับ เอฟ ซี นี่คือเหรียญนะเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะฮะ อืม ต้องบอกก่อนเลยว่า ปั๊มผิดพลาดฮะ หนึ่งบาทเรือหงส์ปั๊มผิดพลาด อืม เอฟ ซี เห็นฮะเขามีการปั๊มขยื่น นะเขามีการปั๊มขยื่น ประมาณนี้ โอเคเนาะซึ่งตัวพรชัยเองก็ นะฮะยังยังไม่ไม่ได้ค่อยได้ประกาศรับซื้อนะฮะสำหรับเหรียญปั๊มผิดพลาดก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมแต่เหรียญนี้ เอฟ ซี ถือว่าปั๊มผิดพลาดที่ต้องบอกว่าเห็นกันแบบชัดเจนเลยเห็นไหมฮะ อืมได้มาเป็นเหรียญแรกเลย เนาะได้กันมาเป็นเหรียญแรกเลย สำหรับเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะฮะปั๊มผิดพลาด เอฟ ซี เห็นว่าด้านนี้ไม่มีขอบเลยนะฮะอืมด้านนี้มีขอบ ปั๊มผิดพลาดในรูปแบบนี้ เอฟ ซี น่าจะเกิดจาก นะฮะแม่ตาแม่ปั๊มหรือไม่ก็เหรียญขยับ ประมาณนั้นนะเท่าที่สันนิษฐานนะอย่างแม่ตาปั๊มลงมาใช่ไหมอืมบางทีเหรียญวางปุ๊บยกตัวอย่างนะเออ นะแม่ตาเขา ปั๊มไปหลายๆล้านเหรียญใช่ไหมแม่ตาเขาอาจจะสั่นคลอนไหมหนึ่งนะฮะอืมพอสั่นปั๊บเวลาปั๊มลงมาใส่เหรียญตัวเปล่าเนี่ยนะก็อาจจะมีกีการกินขอบ อืม หรือไม่ก็ แม่ตาอาจจะปกติฮะแต่ว่าบล็อกใส่เหรียญประมาณนี้มั้งยกตัวอย่างนะฮะก็อาจจะเคลื่อนหนี นะมีอยู่สองอย่างนี้แหละโอเคเนาะอันนี้เปลี่ยนปั๊มผิดพลาดก็ถือว่าเป็นเหรียญเด็ดในคลิปนี้กันเลยทีเดียวนะเป็นเหรียญเด็ดในคลิปนี้กันเลยทีเดียว อ่ะตอนนี้ เราได้มาเหรียญหนึ่งสำหรับเหรียญปั๊มผิดพลาดนะ เอฟ ซี ต้องเรียกว่าปั๊มขยื่นใช่ไหม เอฟ ซี ภาพเขาจะตัดเองนะกล้องเขาจะตัดนะประมาณเนี้ย ใครมีติดต่อมาเนาะ อืม เหรียญปั๊มผิดพลาดในรูปแบบของปั๊มขยื่น ขยื่นเยอะเลยแบบเนี้ยนะก็รับซื้อกันอยู่ที่แล้วแต่เสียนะอืมขยื่นก็ต้องชัดเจนแบบนี้เนาะถ้าขยื่นน้อยก็ อืมอาจจะไม่รับซื้อ แต่ว่าขยื่นน้อยชัดเจนก็เดี๋ยวมาตกลงราคากันเอานะฮะโอเคเนาะเหรียญนี้ถือว่าปั๊มผิดพลาดแบบชัดเจนเลยนะฮะอืมประมาณนี้ โอเคเนาะใครมีติดต่อมานะฮะ รับซื้อ นี่คือเหรียญปั๊มผิดพลาดนะฮะ อืมปั๊มขยื่นระดับนี้อืมถือว่าขยื่นเยอะนะเดี๋ยวว่าปาจะไปตรวจสอบอีกครั้งอาพรชัยจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าปั๊มผิดพลาดเป็นพระเอกในคลิปนี้เลยก็ถือว่าเป็นเหรียญเด็ดในคลิปนี้ก็แล้วกันนะฮะรับซื้อฮะเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันเมื่อก่อนราคาก็ต้องบอกว่าใช้คำว่าหลักพันนะจะกี่พันจะพันเท่าไหร่นะแต่ปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่แรงเท่าใดนักนะเพราะเราจะเห็นว่าเหรียญได้หลายชนิดราคานะได้มีการราคาผันผวนเพราะว่าเหรียญเนี่ยเอฟซีถูกนักสะสมถูกชาวบ้านถูกหลายๆจังหวัดใช่ไหมฮะเออหลายๆสาขาอาชีพต่างๆจังหวัดเนี่ยเขาส่งขายเข้ามาทางช่อง YouTube หลายๆช่องทางแพลตฟอร์มนะเหรียญก็เลยเผยโฉมเยอะอืมไม่ว่าจะเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดหรือว่าเหรียญที่ระลึกนะได้มีการเทเข้าตลาดเหรียญราคาเหรียญก็เลย drop ลง สาเหตุก็หลักๆก็น่าจะมาประมาณนี้นะฉะนั้นก็เรารับซื้อนะฮะนะก็เป็นไปตามทิศทางท้องตลาดเหรียญกันดีกว่าเนาะเพราะว่าช่องของพรชัยรับซื้อมารับซื้อเหรียญมาก็ต้องขายออกไปด้วยนะฮะก็เป็นอาชีพนะฉะนั้นก็ การรับซื้อเข้าฮะก็ต้องแน่นอนเอเชียก็ต้องเป็นเป็นราคาที่ต่ำกว่าขายออกแล้วก็ราคาก็ใกล้เคียงกับท้องตลาดเหรียญหรือไม่ก็เดี๋ยวเรามาตกลงราคากันเอง โอเคเนาะคลิปนี้นะฮะ ได้เหรียญมาค่อนข้างเยอะเลยนะเป็นเหรียญที่ลึกประมาณนี้อ่ะใครมีเหรียญแบบนี้บ้างนะใครมีเหรียญแบบนี้สามารถ ติดต่อ มาทางช่องของพรชัยได้นะฮะ นะ ไอ ดี ไลน์ให้ดูแล้วใช่ไหมต้นคลิปนั่นแหละรีคลิปกลับไปดูเอานะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่เนาะก็ฝากด้วยนะฮะอืมอย่าลืมกดติดตามช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ โอเคเนาะ ไอ ดี ไลน์อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้อืมรีคลิปกลับไปดูเอา ขอบคุณเจ้าของเหรียญนะจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่กำลังนั่งรับชมคลิปช่องของพรชัยกันอยู่นะขาดตกบกพร่องประการใด เอฟ ซี นะพรชัยกราบขอโทษเนาะเออไม่จะเป็นคำบรรยายเออการนำเสนอเอออาจจะไม่เร้าใจนะเพราะว่าไม่มีเหรียญเด็ดมากมายนักอืมช่องของพรชัยและช่องของป่าก็ดำเนินการแบบนี้มาเข้าปีที่ห้าแล้วล่ะนะโอเคเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมีเหรียญต้องกันขายติดต่อมาติดต่อได้ช่องพรชัยรับซื้อจริง หากเหรียญของท่านตรงตามที่ประกาศรับซื้อไป คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะคลิปนี้สวัสดีครับ